What the hell's going Make on? Nick you mad. How hey. Oh, how the kid Give me your hand. Our little girl has decided it's time. No, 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 no. Nick, Jr is not due for another week. I'll came you here? You hurt my hand. You hurt my hand. We gotta get into the car. Oh, come on. come on. Oh, you are so strong. Oh, um. Đẹp bài rồi Let's go nêu kia tài. Mấy cô có mừng. Ây cô hợp. มีประเด็นแน่เฮ้ยี่รวะคืออะไรมัขี่รถก็เิ่มตีนแล้วมันก็ตาย ให้มันขี่รถเบียดกันมาแล้วมันก็ชนหมูแล้วมันก็มาตัดหน้ารถเราแล้วมันก็ลงมาตาย

เรียบร้อยเฮียหมดลุกกระจายเออเออแต่อเฮี้ยน,นี่ใครเนี่ย s <S plank, คืออะไรคือวันนี้มึงจะเข้าเฮียเลยเฮียเลย

i'll <laughs> out hey my name meet your goddaughter she's so beautiful well change the name of my business after all huh you probably don't hear this enough but thank you Thích thích cô đi gì thích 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 anh thích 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 เดี๋ยวคินิกดิยอ่าต้อยมีใครอยู่คินิกบ้างมัเนี่ยโอ้ินิกนี้ย โอเาไปโน้ละเสร็แล้วโอ้โหจะไปยวไปๆๆไปอะไรคันเลยวะ อ๋อกลับไปกลับไปตั้งลองวะไม่หัน คัดลงังนะขนดูรถทีเดี๋ยวกูไปเอาซัดจะลองยิงสักตัวหนึ่งถ้ามานันนัดเดียวจอดก็กจะซื้อเฮ้ยนันเดียวจอดว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยแรงว่ะ ไปไหนดีละทีนี้จนะลาเขาด้วยกันมิชชั่นโอ้ย้ยมิชชั่นเหลือต้องสิบสองมิชชั่นเนะี่ยแต่มิชชั่นอะไรวะอันไหนใกล้กว่า บ้านไหนมีก่อตังไหนวะอ๋อจะจัดหมู่เด้อ anh có chưa